สวัสดีค่ะ ดิฉันจามจุรีจากสมศักดิ์ค่ะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมนะคะ มาบุกป่าไผ่อีกแล้วค่ะสำหรับในพื้นที่ของจังหวัดแพร่นะคะ ซึ่งเป็นไผ่ที่เขาบอกว่าสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเนี่ยเยอะมากๆเลย ซึ่งวันนี้นะคะ คุณพี่รำพึงรักษานะคะ ที่เป็นเกษตรกรที่ปลูกไผ่อยู่ตรงนี้นะคะ จะมาพูดเรื่องราวผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ของเรา แล้วก็ยินดีที่จะบอกเทคนิคดีๆในเรื่องของการปลูกไผ่มาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอพี่รำพึงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อรำพึงรักษาค่ะชื่อเล่นว่าพึ่งนะคะ ค่ะ ก็เป็นเจ้าของสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะทำไมถึงได้ชื่อว่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งคะ
อ่าคือไผ่บงหวานตัวนี้คือเป็นมันรสชาติมันหวานคือมันไม่มีรสขมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความหวานแบบถ้าชิมสดๆเนี่ยมันมันจะออกหวานนิดๆแล้วก็เลยอ่า
อ่า
เปรียบเทียบกับน้ำผึ้งมันมันเป็นหวานอย่างมีคุณค่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเอามา
อ่า ค่ะ คล้องกับชื่อเราด้วย
<laughs> แล้วว่ามาตั้งชื่อพันธุ์ไผ่อะค่ะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ก็เลยเป็นสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะซึ่งตรงนี้ในพื้นที่ของสวนของเอ่อของคุณพี่น้ำผึ้งเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เอ่อมีทั้งหมดกี่ไร่กี่ งานยังไงคะกว้างไหม
อ่าจริงๆแล้วสวนของพี่โดยตรงนี่มันก็มีประมาณสิบแปดไร่นะคะ
ค่ะสิบแปดไร่
แล้วก็มีของคนที่ว่าพี่ดูแลงานให้
ค่ะ
คนกรุงเทพอะค่ะมีอยู่ประมาณยี่สิบสี่ไร่
โอ้โห
ก็รวมกันทั้งหมดก็ประมาณสี่สิบสองไร่อะค่ะ
ค่ะแรกๆเนี่ยกว่าจะมาปลูกไผ่ประสบความสำเร็จอย่างนี้คุณพี่เอาแนวคิดในการปลูกไผ่เนี่ยมาได้ยังไงถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้
ค่ะ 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 ก็คือตอนนั้นก็เอ่อเราต้องการหารายได้เสริมจากจากภาคเกษตรนะคะไหนๆเราก็อ่าจบจากเกษตรมาแล้วก็ทำเกี่ยวกับอาชีพเกษตรอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
เราก็เลยตอนนั้นดูจากข้อมูลหลายๆที่มันเราก็ได้ข้อมูลว่ามีไผ่หวานที่กินสดได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เลยเอาลองมาปลูกดูอะค่ะ
อืม
แล้วพอลองเอาไปทำตลาดดูก็เอ่อตอบการตอบรับของตลาดเป็นเป็นไปได้ด้วยดี
ค่ะ
เราก็เลยมีการอ่าไปไปหาพันธุ์ที่ว่าเพาะจากเมล็ดมาใหม่แล้วก็มาปลูก
ค่ะ อ๋อ
ทดสอบอยู่ประมาณสามปีแล้วก็รู้ว่ามันกลายพันธุ์เยอะอะค่ะเราก็เลยคัดเป็นคัดพันธุ์ที่ว่าลักษณะให้หนอนดกและใหญ่ออกมาทำพันธุ์
ค่ะ อ๋อ อืม
ขยายค่ะ
ค่ะ
ใช่
ศึกษาไปศึกษามากี่ปีแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะค่ะ
สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงที่บอกว่าสร้างรายได้ของคุณพี่น้ำผึ้งเนี่ย
ค่ะ
รายได้เนี่ยสามารถที่จะพูดจะบอกกับท่านผู้ชมได้ไหมว่า
ค่ะ
ในพื้นที่สิบแปดไร่ของคุณพี่เนี่ยรายได้สร้างรายได้มหาศาลเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าก็คือถ้าเก็บหน่อสดขายนี่นะคะ
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นบาทต่อไร่ต่อปีอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็คือสามารถที่จะอยู่ได้ในเรื่องของการปลูกไผ่ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยแล้วสำหรับไผ่ของคุณพี่เนี่ยพูดง่ายๆก็คือก็มันก็จะออกของมันเนี่ยแต่ว่าเราจะทำยังไงให้หน่อมันมันใหญ่มันขาวมันหวานตรงเนี้ยคุณพี่มีเทคนิคอะไรบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็คืออย่างที่เห็นนะคะกอที่เราเราปลูกเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เราต้องหาขี้เถ้าหรือว่าถ้าได้ขี้เถ้าดำมาสุมโคนอย่างเงี้ยค่ะคลุมโคนจะทำให้เอ่อเขาเขาจะออกสีสีออกออกขาวๆอะค่ะแล้วก็ทำให้ได้หน่อใหญ่
ค่ะ ค่ะ อ่า
การคลุมโคนนี่จะทำให้เขาซับกอเขาจะซับน้ำอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หน่อเขาก็จะดูดอาหารได้เต็มที่ทำให้
อืม
ทำให้ได้หน่อใหญ่อะค่ะ
ค่ะเห็นหลายๆส่วนเขาเป็นเป็นฟางข้าวตรงนี้คุณพี่ไม่เอาฟางข้าวมาบ้างเหรอคะหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงกับขี้เถ้าตรงนี้อะคะ
ค่ะ อ๋อ ถ้าถ้าเป็นกลุ่มฟางข้าวนี่ก็คือเป็นไผ่หน่อใหญ่ค่ะไผ่อีกชนิดหนึ่งอะค่ะเป็นไผ่เขาเรียกว่าไผ่กิมซุ่งไผ่ที่ขมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
จะคลุมด้วยคลุมโคนด้วยฟางข้าว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไผ่พวกกลุ่มไผ่บงหวานนี่เอ่อมันไม่เหมาะกับฟางข้าวอะค่ะเพราะว่าเอ่อความแน่นของของขี้เถ้าอะมันถ้าฟางข้าวมันจะมันจะไม่แน่นนะคะมันจะคลุมแค่หลวมๆแต่ถ้าเป็นเป็นเป็นขี้เถ้านี่มันจะแน่นแล้วมันจะซับน้ำได้ดีกว่า
ค่ะ อ๋อ อ
ถ้ากืลุ่มไผ่หวานนี่เขาจะชอบโดยเฉพาะบงหวานนะคะ
ม ค่ะ
เอ่อขี้เถ้าดำนี่จะเพิ่มเพิ่มความหวานให้กับผลไม้แล้วก็
ค่ะ
ก็ รวมทั้งไผ่ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่สายพันธุ์ด้วยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
สายพันธุ์นี่คือที่เราคัดนี่คือ เอ่อมันจะมีความหวานนิดๆนะคะ
อืมค่ะ
ถ้าบางบางสายพันธุ์ก็มีแค่มันๆจะไม่หวาน
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือไผ่บงหวานนั่นเองนะคะซึ่งคุณพี่น้ำผึ้งนะคะขุดให้เราดูสดๆเลยซึ่งลักษณะที่ดีของไผ่บงหวานคือยังไงคะคุณพี่
ค่ะ ก็คือลักษณะเด่นของเขาก็คือสามารถชิมสดได้ค่ะไม่มีรสขม
ค่ะ อ่า
เราสามารถเอาไปหั่นแล้วก็ทำส้มตำได้เลยโดยไม่ต้องต้มนะคะ
โอ้ก็คือ
<chuckles> เนี่ยค่ะลอง
เคล็ดลับหรือว่าสูตรพิเศษของคุณพี่น้ำผึ้งก็คือ
ค่ะ
สามารถเอาหน่อบงหวานตรงนี้สดๆไปตามส้มตำใช้แทนมะละกอได้เลยโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ทำได้เฉพาะสายพันธุ์นี้นะคะเพราะว่าเราผ่านการตรวจ
อ๋อ
หาไซยาไนด์ค่ะ
ค่ะ
มาแล้วค่ะว่าไม่ไม่เจอสารไซยาไนด์ค่ะ
อ๋อ
ลองชิมดูค่ะ
ชิมตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะลองกัดชิมได้เลย
ค่ะเดี๋ยวจะลองชิมดูว่า
<chuckles>
บงหวานจะหวานจริงหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
อืม หวานนะคะท่านผู้ชมหวานจริงๆไม่ได้โกหกนะคะซึ่ง
<chuckles>
จะหวานธรรมชาติซึ่งมันก็จะมันๆนิดนึงนะคะไม่เคยรู้เลยว่ามันสามารถกินสดๆได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเคยเห็นหน่อแต่ละที่เนี่ยก็คือเขาก็ขุดมาอย่างนี้แหละเขาจะต้องไปต้มก่อน่
ค่ะ ใช
ให้มันให้มันสุกกว่านี้เนาะแล้วก็สามารถรับประทานได้แต่ว่า
ค่ะ
คุณสมบัติพิเศษของไผ่บงหวานก็คืออย่างที่พี่น้ำผึ้งพูด
ค่ะ ค่ะใช่
สามารถรับประทานได้เลยซึ่งตรงนี้ปลอดภัย
ถ้าเราไปประกอบอาหารอย่างอื่นก็แค่หั่นหั่นแล้วก็เอ่ออย่างผัดน้ำมันหอยก็หั่นแล้วผัดได้เลยหรือจะไปแกงก็เราปรุงเครื่องแกงให้สุกไปก่อนแล้วก็หั่นหน่อแล้วก็ใส่ตอนตอนที่ว่ามันเดือดแล้วอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือไปประกอบอาหารได้โดยไม่ต้องต้มน้ำทิ้ง
ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าใครชอบแบบสดๆอย่างนี้สามารถ เอ่อ กินได้แค่ไผ่บงหวานเท่านั้น <laughs> หรือว่าใครอยากจะมาเนี่ยสามารถมาที่
<laughs>
เอ่อ สวนของคุณพี่ได้ค่ะ
ค่ะสวนหรือจะไปชิมส้มตำที่ร้านก็ได้นะคะจะมี
โอ้โห
เอ่อสวนของเราจะมีหน้าร้านอยู่ชื่อว่าร้านบ้านสวนไผ่หวานนะคะอยู่ที่อุตรดิตถ์นะคะทางลงเขา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
จะเจอ
ค่ะ นี่แหละคือผลผลิตในเรื่องของไผ่บงหวานนั่นเองนะคะ
ขาล่อง ค่ะ
ยังไงวันนี้ทีมงานต้องขอขอบคุณคุณพี่น้ำผึ้งมากๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจในเรื่องราวการเกษตรสามารถติดตามได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันจามจุรีจากสมศักดิ์ และก็ทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ